สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับฟิล์มฟิลพ่อแม่นะครับจากช่อง Happy Channel นะเราได้รับคำท้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใครท้าเรามา
ช่อง meTube นะคะ เป็นช่องของพี่อิง
ค่ะ
พี่เฟิร์น
ครับ
แล้วก็พี่อองนะคะ
ออง
เขาท้าอะไรเรามาพี่ฟิล์ม
ให้ทานบะหมี่เผ็ดเกาหลีนะคะ ทั้งหมดสองห่อภายใน แปด นาทีค่ะ
แปดนาทีโหเราไม่ถึงหรอกเรากินคนละคำเนี่ยกินพ่อคำหนึ่งแม่คำหนึ่งฟิล์มเขาฮะเขาเขาท้ามายังไงนะ
ไม่ เขาบอกว่าให้ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนในครอบครัวเรา
ให้ส่งตัวแทน
แล้วทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวเองเหรอ
คนเดียว
ให้ให้คนเดียวเหรอ
คนเดียว
คนเดียวสองห่อภายในแปดนาที
ค่ะ
พ่ออยู่แล้วแหละ
โอ้โหชิวๆพ่อพ่อกินจนแบบเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะตั้งแต่คลิปก่อนๆ
คนละห่อสิ
ฟิล์มฟิล์มไม่ใช่เหรอ
เห็นไหม
กินทุกวันเลยวันธรรมดา
พ่อด้วย เออเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ก็ถามมาแล้วถ้าเกิดว่า
ถ้าทานไม่หมด
เออถ้าทานไม่หมดนี่กฎมีการลงโทษอะไรไหมมีไหม
ก็มีทาแป้งนะคะ แล้วก็ลงใน Facebook ส่วนตัวค่ะ
แล้วถ้าทานหมดอ่ะก็อิ่ม
แล้วก็จบคลิปแค่นั้นค่ะ
พ่อเนี่ยในฐานะหัวหน้าครอบครัวนะเดี๋ยวจะให้พี่ฟิล์มทาน <laughs> พ่อคิดว่าพี่ฟิล์มทำได้นะพี่ฟิล์มทำได้ไหม
ทำไม่ได้ค่ะ
อ้าวอ่าแม่ เกี่ยงกันแล้วงานนี้
กาฟิลล่ะ
กาฟิลดีกว่าไหม
หนูเอาตอนเหลือ
ตอนเหลือไม่ได้ดิเขาให้แค่คนเดียวใช่ไหมแค่คนเดีย่วนะครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้คุยแล้วพี่ฟิล์มบอกว่าอยากลองนะ
ใช
ใช
ครับ
ใช่ค่ะ
่
พี่ฟิล์มพูดหรือว่าแม่พี่ฟิล์มพูดไหมบอกว่าอยากลอง
แล้วถ้าพี่ฟิล์ม ใช่ใช่
ใช่เหรอ
แต่ถ้าพี่ฟิล์มกินไม่หมดนะคะ
ใช่อะไร
เดี๋ยวน้องฟิวจะยอมโดนปะแป้งคนเดียว
ชอบแป้งพอดี
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าฟิล์มกินหมดทั้งทั้งหมดสามคนนี่คือโดนปะแป้ง
เอา
เอาไหมแม่เอาไหมเอาเอาได้
อ้าว
อ่าถ้าพี่ฟิล์มกินหมดอ๋อเราสามคนโดนปะแป้ง
ได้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  เอาได้
แล้วถ้าพี่ฟิล์มกินไม่หมดอ่ะ
ก็
ก็
ปะแป้ง
ปะแป้งเป็นคนเดียว
สามคนโดนปะแป้ง
ปะแป้งพี่ฟิล์ม
ไม่
โอ้ไม่
โอ้ไม่
ได้งั้นตกลงตามนั้นเลยพี่ฟิล์มกิน
ค่ะ
ถ้าพี่ฟิล์มกินไม่หมดเดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยจะยอมโดนแปะแป้งเอ๊ะ
แปะ
แปะแป้ง
แล้ว
ปะ
ปะแป้ง
ปะแป้ง
แป้ง
แล้วพี่ฟิล์มแกล้งเราทำไงแม่แกล้งกินไม่หมดก็ขาวกันทั้งบ้านเลยดิ
เราก็ไม่ไม่เราก็ปะแป้งหมดเลยสี่คนเลยถ้าพี่ฟิล์มกินไม่หมด
เฮ้ยนี่เหมือนฝากชีวิตไว้กับพี่ฟิล์มเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าพี่ฟิล์มกินไม่หมดนะคะก็ปะแป้งหมดเลยสี่คนแต่ถ้าพี่ฟิล์มกินหมดเราสามคนจะยอมปะแป้งแทนพี่ฟิล์มอ่า
อ๋อได้ตามนี้อ่าโอเค
แต่หนูเพิ่งกินไอ้นี่มา หนูอิ่มอ่ะ หนูจะไหวเหรอ
อ่าแย่แล้ว
แย่แล้ว
อันนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่ฟิล์มจะทำได้หรือเปล่านะครับ
นี่
ค่ะอ่ะลวกเส้นมาแล้ว
นี่ต้มอ่ะลวกมาแล้ว แม่ลวกมาให้
ใส่เครื่องปรุงค่ะพริกสองซองนะคะ
เอาใส่เครื่องปรุงใส่เครื่องปรุงเลย
พริกซองเดียวพอค่ะ
พริกสองซองค่ะ
เฮ้ยมันต้องใส่ให้หมดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เล้าอารมณ์มากเลย
ไหนขอดูหน่อย
ขอถุงขยะ
แหมพูดดีจังนะกาฟิลอ่ะให้กาฟิลไหม
อันนี้ซองเดียวได้ไหมอ่ะ
อุ้ยเห็นแล้วน่ากินมากเลยนะ
กลิ่นหอมมันหนูชอบ
ตัวอันนี้ใส่อันเดียวได้ไหมอ่ะ
เขาต้องใส่ให้หมดเนี่ยลูกตาม
ใช่
ไม่ อันนี้มันไม่เกี่ยวไง
กติกา
อันนี้มันไม่ใช่ซอสไง
เอาได้ได้ใส่ไปใส่ไปตอนนี้นะครับพี่ฟิล์มก็พร้อมแล้วนะครับน้องฟิวสนใจใช่ไหม
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็บอกว่าแค่คนเดียวจริงๆพ่อเนี่ยนะอยากเสียสละจริงๆนะแบบ
เอาไหมยังทันนะ
เอาไหม
อืม
เอาไหม
ไว้ก่อน พ่อยังทำใจไม่ได้มันทั้งสองห่อ
นี่ เขาบอกว่าให้ทานน้ำได้แค่หนึ่งแก้วนะคะ
หนึ่งแก้วนี่เลย
หนึ่งแก้วใหญ่ๆนะคะ
ใช
นี
แก้วของพี่
่
่
ฟิล์มเห็นพี่อิงพี่อองยังแก้วแค่นะฟิล์มเอาขนาดนี้เลย
แก้วบ้านเรา
อืม ใหญ่
ใหญ่ แก้วเล็กๆไม่มี
ดีไม่ใส่ถังมาแล้วเนี่ย
ถังแล้วเอาดูดเอาหลอดดูดเลย
เออจับเวลาเลยดีกว่าพี่ฟิล์มพร้อมนะแปดนาทีทำเพื่อครอบครัวเลยนะทำเพื่อ Happy Channel นะถ้าฟิล์มกินไม่หมดนี่ทุกคนเดือดร้อนหมดเลยนะ
ทุกคนเลย
แปดนาทีน้อยไปไหมอ่ะ
ทุกคนดิ ก็เขาทานแค่แปดนาทีอะพ่อไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งกฎมานะแต่แค่แปดนาทีนะครับ
ใครตั้งอะใครนะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มพี่ฟิล์มพร้อม
พร้อม
หายใจลึกๆน้องฟิวหายใจลึกๆเป็นกำลังใจ
หิวอันนี้หิว
พร้อมนะพี่ฟิล์มพร้อมยัง
พร้อมแล้วฮะ
แปดนาทีมีความหมายมากแล้วลูก
หนึ่ง
เอาละหนึ่งสองสามเริ่มโอ้ตอนนี้นะครับจับเวลาแล้วนะครับนี่นะครับ
อะจุบอะจุบอะจุบอ๋อมัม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 
โอ้ โอ้โอ้
นวดพี่ฟิล์ม
มัมมัม
เออนวดเอ้ยเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลักฟิวฟิวเบาๆเดี๋ยวสำลัก ฟิล์ม เจ็ดนาทีสี่สิบแปดวิ
อืม
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบลูกแต่กินให้หมดภายในแปดนาที
มาเร็ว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 
เร็วๆดิ
พ่ออยู่คนคุยสิ
นี่นะครับนี่นะครับ เวลากดดันมากนะครับนี่
อีกวะ โอ้
เผ็ด
อ้าว
อุบะอุบะอุบะ
พี่ฟิล์มทำเพื่อครอบครัว
โอ้ย
อ้าว
เพราะว่าชามเนี่ยมันใหญ่กว่ากระเพาะพี่ฟิล์มอีกนะโอ้แม่ ยังไงก็มั่นใจว่าพี่ฟิล์มกินหมดแต่เอาแป้งมารอแล้ว จะรอดไหมเนี่ย
พี่ฟิล์มเออกินเลย
เฮ้ย ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วยังไม่ยุบเลยพี่ฟิล์ม
ความเกินมีนะคะ
แย่แล้ว
สงสัยจะโดนหมดสี่คนเลยค่ะ
พี่ฟิล์ม
อืม
พ่ออยากช่วยแต่มันผิดกฎอะลูก โอ้ยเหลืออีก
เป็นกฎทางนะคะ
หกนาที
น้ำตาจะไหล
โอ้
สี่สิบเก้านะครับ
โอ้พี่ฟิล์
นับถอยหลังกันนะครับ
ม ห้า
นับแล้วเหรอ
ปั๊บ
ยัง
มันร้อนมันเผ็ดมันโอ้โห
เดี๋ยวหาพัดให้พี่ฟิล์มก่อนเนี่ย
พัดอยู่ไหนน้องฟิลมีไหม
ขนาดเปิดแอร์นะครับพี่ฟิล์มยังเหงื่อแตกเลยนี้ เอาล่ะเหลืออีกหกนาทีอะพี่ฟิล์มเอ้ยไม่ใช่ดิเหลืออีกหกนาทียี่สิบแปดวินะครับใกล้ละใกล้ละ อย่ากินน้ำเยอะเชื่อพ่อเดี๋ยวไม่ไหวเออ
คำว่าเผ็ดอ่ะ
อืม สู้สู้พี่ฟิล์มสู้สู้พี่ฟิล์มสู้สู้
น้องฟิล
อืม
ปลาร้าไม่มีหรอ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละ
พ่อรู้แพ้
เอออย่าร้อน
พี่ฟิล์มเหลืออีกหกนาที เมื่อกี้นะครับก่อนกินนะพี่ฟิล์มบอกว่าเดี๋ยวพ่อบอกพ่อจะกินพี่ฟิล์มบอกไม่ต้องเดี๋ยวพี่ฟิล์มเอง
เร็วๆ
ใช้ปากนิดนึงเป็นกำลังใจให้พี่ฟิล์มกันนะครับ
เร็วๆ
ห้านาทีสี่สิบแปดแล้ว
สี่สี่สิบหกสี่
โอ้โหไม่สมราคาคุยเมื่อกี้คุยพ่อฟิล์มจัดเองพี่ฟิล์มบอก เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมก่อนเขาคลิปบอกว่า
อ่ะ
ฟิล์มกินทุกวันวันละห่อ
เออ
ฟิล์มเหลืออีกห้านาที สามสิบสี่วิ
จะครึ่งทางแล้วนะลูกยังไม่ต้องหมด
โอ
เหลือครึ่
ถึงห่อเลย
้
งพอแล้ว
แม่เราทาแป้งรอเลย
มันแพ้นะ
เอา แล้วเมื่อกี้บอกกินได้แล้วจัดจัดจัด
ใครบอก
จัดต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 ัด
โอ้ฟิล์ม
มันติดหมดเลยทั้งปาก
ห้านาที เร็วดิโอ้โห
อย่าร้องไห้นะ
โอ้ตอนนี้นะครับเหลือแค่ห้านาทีแต่ไม่แน่นะถ้าพี่ฟิล์ม ใช้แบบ speed นะครับห้านาทีก็เสร็จได้นะนี่เห็นไหม
สปีด
เออแล้วพี่ฟิล์มสู้สู้
พี่วิสู้สู้พี่วิสู้ตามไว้
เออเออเออ
ไม่เอาแล้ว
เลยสู้สู้
เฮ้ยไม่สิโอ้โหกินยังไม่ถึงห้าคำเลย
ถึง
อืม
อ้าวแล้วบอกกินวันละซอง
ใช่ใช่
เนี่ยสี่นาทีกว่าพี่ฟิล์ม
ลืมตาไหมคะ
โอ้ย
โดนหมดอ่ะสี่คนอ่ะ
เอาดีๆดิ
ยอม
กินเลยกิน
ยอมแพ้พี่ฟิล์ม
ยอม
สองห่อภายในแปดนาทีแต่กินได้ไปประมาณห้าคำ ไม่เป็นไรเผ็ดก็คือเผ็ดเข้าใจกันตอนนี้นะครับพี่ฟิล์มก็ทานไม่หมดนะครับผ่านไปประมาณแค่ สามสี่ นาทีเองพี่ฟิล์มก็บอกไม่ไหวแล้วนะครับไม่ยุบเลยแล้วทีนี้ทำไงล่ะก็เปลี่ยนกฎดีกว่าพวกเราไม่เกี่ยวพี่ฟิล์มคนเดียว
ถ้ากินหมดนี่
ทาแป้งคนเดียว
เออทิ้งภาระไปเลยดีกว่าไหมก็อย่างนี้แล้วกันพี่ฟิล์มสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเผ็ดนะแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
เผ็ดก็คือเผ็ดเข้าใจกันอ่ะลุมพี่ฟิล์ม
อ้าวแต่ฟิล์มไม่มีเฟซอะลง ไอ จีเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเมื่อกี้บอกกันแล้วตั้งแต่เริ่มต้นว่า
ถ้าพี่ฟิล์มกินไม่หมด
ใช่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่คนเลยนะครับเริ่มจากน้องฟิวก่อน
ก็โดนหมด ใช่โดนหมดสี่คนเลย อ่าใช่
อ่า
อ่าทุกคนทานน้องฟิวก่อนเลยเหรออ่าแม่มา
ฟิล์มเริ่มนะ
อ่าเอาเอาหน้ามาฟิวเอาหน้ามาจะได้หอมหอม
หน้าเปลืองแป้งมาก
หน้าใหญ่
อ่ามามามาทุกคนลุมน้องฟิวก่อนแล้ว มามามาพ่อด้วยเหรอ
อย่าให้โดนปาก
มานี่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 
หนูก็หุบปากไว้สิคะ
อ่ามานี่เรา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 
โอ้ยขม
อ่าต่อไปพี่ฟิล์มน้องฟิวทาพี่ฟิล์มก่อนเลย
อื
อ่าแม่ นี่นะครับกินเผ็ดไม่พอนะยังเลอะเทอะอีก
ม
เอาปิดปากด้วยลูกเดี๋ยวแป้งเข้าปาก
ฮะ เผ็ดดีไหม
อะไร หันหน้ามาหาแม่สิ
ยิ่งทาแป้งยิ่งไม่เผ็ดนะคะ
อ่าอ่านี่นี่นี่อ่ะนี่สวยอ่ะแม่มาแม่แม่ต่อ
แม่มะแม่มะ
เออ
เผ็ดมาก
เอามา แม่
อือหือ
นี่นะครับเรารับผิดชอบร่วมกันนะครับ
รักแม่นะ
อ๋อ
โอ
เสย้ เสย ใครให้แป้งเนี่ยเยอะจังเลย
อ่ะของพ่อเดี๋ยวพ่อทำโทษตัวเองพอละ
เฮ้ยของแม่รู้สึกจะหนักกว่าคนอื่นมะเนี่ยหิมะตกไหม่เนี่ย
ไม นิดหน่อย
พ่อมาด้วย
อื
แม่จ๋า มาหน่อยพ่อมาแล้ว
ม
อืม
เหมือนกินไอ้นี่ที่มันออกทางจมูกมีควันออกมา
พ่อ พ่อจะบอกว่า พี่ฟิล์มคนเดียวนะ โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยหิมะตก
กินไม่ไหวจริงๆเนี่ยเส้นยังติดฟันอยู่
หิมะตก
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เผ็ดมากพี่ฟิล์มไม่สำเร็จนะสู้ไม่ได้จริงๆนะพี่ฟิล์มบอกทุกคนก็ต้องช่วย
ใช่ค่ะ
พี่เฟิร์นกินได้ไง
แบ่งกัน พี่เฟิร์นเก่งไงเธอไม่เก่งไงพี่ฟิล์มไม่เก่งไง
พี่เฟิร์นในคลิปของพี่เฟิร์นเขาบอกว่าอร่อย
ลุงโยอย่างเงี้ยกินได้ไง
หืม
พี่เฟิร์นเขาบอกว่าอร่อยหมดเลยอ่ะ
อะไร อร่อยเหรอพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มบอกเผ็ดนะครับไม่เป็นไรนะแต่จริงๆอะพ่ออยากกินเองแต่ว่า
อร่อย
จริงเหรอ
พ่อยังรับต้องรับคำท้าไม่อายนะครับ
ใช่ค่ะ
สองซองภายในแปดนาทีเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูว่าพ่อในของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว ของพ่อนะถ้าพ่อกินไม่หมดพ่อก็โดนปะแป้งถ้าพ่อกินหมดก็
พ่อก็โดนปะแป้ง
ใครตั้งกฎเนี่ย
เราเองแหละ
ไม่ใช่แล้ว
ตอนนั้น
เดี๋ยวไปก็แม่นะ
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าเราไม่สำเร็จนะครับเราก็ทำโทษตัวเองกันเลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายรูปนะถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ใน Facebook ใช่ไหม
เซลฟี่เอ๊ะ
ใช่ป่ะพี่ฟิล์ม
ใช่
แป้งน้องฟิวหาย
หน้าพ่อแก่มากเลยอะ
อีกรูปอีกรูป เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็สู้ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็สนุกมากเลยนะครับหน้าขาวจั๊วทุกคนเลยนะครับแต่เรายังไม่จบแค่เพียงเท่านี้นะเราจะขอท้าต่อ
ใช่ค่ะ
อีกสองช่อง
ช่องอ่าอีกสองช่องช่องแรกนั่นคือช่องอะไรพี่ฟิล์ม
ช่องพี่ขนมปัง Channel ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่องที่สองคือ
ช่องน้องตินติน Channel นะคะ
ใช่
ครับ
ให้น้องตินกิน
ค่ะ ให้น้องตินกินไม่ได้
ใจร้าย
ต้องให้แม่ติ๊กกิน
ให้แม่ติ๊กกิน
แม่ติ๊กกิน
หรือไม่ก็พ่อใหม่นะค
นะ
อ่
ะ
อ่าเดี๋ยว
า
ถ้าเป็นถ้าเป็นน้องตินตินสงสัยจะร้องไห้
เรามาดูกันนะครับ
มาม่าเส้นเปล่ายังลำบากเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็สนุกมากเลยนะครับแล้วเราก็ไปดูกันนะครับตามดูสองช่องนี้ว่าเขาจะทำสำเร็จไหมนะครับแล้วส่วนรูปที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปแชร์ใน Facebook ของพ่อนะครับนั่นก็คือ
Facebook ตรงนี้ค่ะฐานันดรเจริญหิรัญสกุลใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับนี่เลยตรงไหนนะเห็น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 
หาหน่อย หาหน่อยหาหน่อย
เห็นเห็นพี่เฟิร์นเขาทำไงตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
โอ้ยหลายตรงจังเลย
ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ
ตรงนี้
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้แล้วกัน
ใช่แล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับบ๊าย
บายบาย
บ๊ายบา
บาย
ย